ไปไปไป
เกือบแล้ว พี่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 ผมพายหน่อย
วันนี้ มีอยู่ว่า จะพาทุกคนไปกล้าท้าลอง ในบ้านหลังหนึ่ง ไปดูกันว่า เรา จะเจออะไรกันบ้าง พวกเรามีว่าครับผมวันนี้พวกเราก็จะมาแกล้งน้องนะครับในฉบับ MEUWA นะครับก็คือวันนี้เราจะ เล่นเกมกันกับน้องๆแต่พวกเราจะมาเล่าเรื่องผีกันก่อนแล้วก็จะมีภารกิจให้น้องๆได้ทำกันไอ้ไบร์ทมึงต้องตั้งรูป standing ของไอ้บอลไว้อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวเรามาดูรูป standing ครับนี่เป็นรูปนี้ครับ นี่รูปนี้ พอน้องเจอ standing น้องต้องตกใจหรือเปล่าไม่รู้แต่กูว่าตกใจ
ว่าแผนเราจะสำเร็จหรือเปล่ามันขึ้นอยู่กับคุณนะฮะ
อืม
ไอเนี่ย
พอเราเจอนี่
พอน้องเจอ standing ปุ๊บน้องต้องกรี๊ดและตกใจแล้ววิ่งออกไปข้างนอกซึ่งพอวิ่งไปข้างนอกปุ๊บมึงเป็นคนดักอยู่หน้าประตูอีกทีนึง แค่นี้ครับแค่นี้น้องก็หัวใจวายแล้วตายแน่ๆเลยน้อง น่าสงสารเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก อันนี้ย้ำก่อนนะครับว่าที่เราเพิ่งคิดนะครับเรียวมากเลยครับเพิ่งคิดแบบสดๆแบบเมื่อกี้เลยนะครับไม่ได้เตรียมอะไรมาก่อนนะฮะ
แกล้งน้องไม่ใช้หยิบโทรศัพท์มาถ่าย
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะน่ากลัวและหลอนขนาดไหนครับ
เทปนี้ทำอะไรอยู่พี่
อันนี้เรากำลังเตรียมนะครับเรากำลังทำให้มันวังเวงแล้วก็น่ากลัวเราจะเตรียมเทียนไว้นะฮะซึ่งไข่ที่เราซ่อนไว้เราจะซ่อนไว้ในตู้เย็น
ใครวะ
ขึ้นเลยใช่ไหม
ไปไปไป
ตกใจ ตกใจค่ะไปเมื่อกี้
รู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึก
สนุกหรือว่ากลัว
กลัว ไม่เคยเล่น
มาเล่าเรื่องผีกันดีกว่า ตายแน่
เฮ้ย แต่ดาพูดกัน
ทำน้ำมันพายเหรอ
ทำไฟไหม้บ้าน
ที่เราจะต้อง ทำไม่ว่าจะตกใจจะกรี๊ดเสียงดังแค่ไหนห้ามวิ่งแตกตื่นให้ใจเย็นๆก่อนฟังพวกพี่เพราะพี่ๆเดี๋ยวจะดูแลเพราะว่ามันมีไฟมันมีเทียนมันอันตรายโอเคเปล่าไม่ต้องกลัวพี่ไม่ได้ไม่ได้หนีไปไหน นะครับเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆนะครับพี่จะไม่ให้เด็กๆวิ่งกันแบบเตลิดเดี๋ยวตกบันไดนะเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ปิดไฟนะปิดไฟนะ เชิญพับกบ
พี่เสียวผ้ามากเลยอีหนูเอ้ย เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องผีจากพี่ไบร์ทกันนะครับทุกคน
คือตอนเด็กๆอ่ะตอนพี่อายุเท่าไอรินไอด้าแหละ บ้านพี่อ่ะก็เป็นบ้านเก่าที่แบบเขาอยู่กันมานานแล้วอ่ะแก่กว่าคุณยายแก่อะไรอยู่กันมานานแล้ว ทีเนี้ยพี่เป็นเด็กที่กลัวผีมากพี่ก็เลยชอบเปิดประตูอ่ะอาบน้ำไม่ชอบปิดคือพอปิดประตูอาบน้ำแล้วเหมือนเราอยู่ในห้องน้ำคนเดียวอ่ะมันมันมันน่ากลัวไง พี่ก็เลยเปิดประตูอาบไว้ทีเนี้ยข้างหลังพี่อ่ะมันเป็นห้องครัว แล้วพี่มีเนี่ยมีพี่น้องอย่างเงี้ยรุ่นพี่รุ่นน้องกันอย่างสมมติไอไอรินอาบน้ำเงี้ยแล้วไอรินก็เห็นคนวิ่งผ่านหน้าประตูห้องน้ำอ่ะฟึบ เป็นเงาอ่ะเห็นชัดมาก
โอ้โห
ก็คืออาบน้ำแหละแต่ว่าเห็นคนวิ่งผ่าน ผ่านห้องน้ำอ่ะไปเข้าห้องครัวแล้วรุ่นพี่รุ่นน้องไบร์ทอะชื่อเหมียวไบร์ทก็เลยเรียกเหมียวหาอะไรกินตอนคืนเหรอไม่มีใครตอบเลย แล้วก็เป็นเงานั้นอ่ะเหมือนเดิมอ่ะวิ่งสวนกลับออกมาจากห้องน้ำอีกทีอันเนี้ยเป็นเลยเชื่อเรื่องผีเลยในชีวิตเนี้ยเชื่อเรื่องผีเพราะเรื่องนี้เพราะว่าเห็นกับตัวเองจริงๆว่าแบบ เห็นเป็นเงาคนอ่ะเห็นแค่ช่วงขานะวิ่งเป็นเงาดำๆไปวืบห้องน้ำแล้วก็วิ่งออกมาแล้วสุดท้ายครั้งสุดท้ายครั้งที่สามอะคือวิ่งเข้าไปในห้องครัวเหมือนเดิมพออาบน้ำเสร็จอะก็เลยเดินเข้าไปในห้องครัวก็หา เมียวเมียวไม่มีใคร เดินหายังไงก็ไม่มีก็เลยรู้สึกว่าคือไม่ได้มาแบบโป๊ะแบบเอ๊ะอะไรเงี้ยไม่ได้มาจ้าเอ๋ขนาดนั้นแต่มั่นใจมากๆว่ามีคนวิ่งผ่านห้องน้ำอ่ะหลายรอบแน่นอนยังไงก็เห็นแน่นอนก็เลยเชื่อเรื่องผีมาตั้งแต่เหตุการณ์นั้น
อืมน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
เฮ้ย
พวกหนู แล้วเพื่อนๆที่อยู่ที่โรงเรียนเจอกันเองกับตาตัวเองเลยอะ
ยังไงยังไงยังไง
เป็นไง
เออมัน
เล่าเลยเล่าเลย
เจอที่โรงเรียนเหรอ
คือตอนแรกประตูห้องเรียนใช่ไหมมันคือเพื่อนอะปิดประตูแล้วทีเนี้ยเหมือนมีใครลืมของไว้ข้างในเปิดประตูอะทุกคนสิบกว่าคนช่วยกันเปิดประตูเปิดไม่ออกหนูเปี้ยงกระเป๋านักเรียนดึงเลยอะ แล้วทีเนี้ยข้างล่างอะมันมีคนดึงอยู่แต่ข้างบนมันออกอะ แล้วก็คือสักพักหนึ่งเพื่อนบอกหรือว่าแห่ลงตึกเลย คือมันแบบ แต่ในใจหนูตอนนั้นอะรีบวิ่งแยกทางกันกลับบ้านเลยอะ
โอเคขอบคุณเรื่องจากไอรีน
เดี๋ยว ขอบคุณเรื่องใจดีนะทุกคนตบมือครับ ครับอันนี้ไหมถ้าคิดไม่ออกทำภารกิจกันก่อนไหม
เฮ้ยมีภารกิจด้วย
หรือว่าอยากเล่าก่อน
หรืออยากเล่าก่อน
อะไรก่อนก็ได้ที่มันไม่น่ากลัว
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วมาแล้วเว้ยไอด้า
นะ
ให้เลือกเอาระหว่างทำภารกิจไปหาไข่หรือจะเล่าก่อนอยากเล่าก่อนไหมเอาไงได้อยากเล่าหรืออยากทำภารกิจทำภารกิจลงไปกันสองคน
เออ
ไม่อยากเล่า
อ๋อโอเคงั้นไปทำภารกิจเลย
ไอ้ด้านเริ่มเปิดมันคือกลัวแล้วนะพี่เริ่มกลัวแล้ว
หนูอะกลัว
อยู่ด้วยกันตั้งเยอะกลัวอะไร
อ่ะมันเป็นภารกิจก่อนแล้วกันง่ายๆ
อ่ะภารกิจ อ๋อโอเค
ภารกิจแรกให้ไปหาไข่อ่ะ อ่านว่าอะไร
ห้อง ห้องตู้เซฟ
ตู้เซฟ
อยู่ตรงไหนอยู่นี่ใกล้ๆเลยห้องเนี่ยห้องหลัง
ห้องตู้เซฟ
มันมีตู้เซฟอยู่ถูกปะ
มีเหรอ
ใกล้ๆ นี่นะครับภารกิจแรกของเราคือ
มี
ห้องตู้เซฟนะครับ
อืม ต้อง เจอแล้ว
หยิบไปเลย
เป็นไง
เป็นไง
ง่ายจะตายไม่ได้น่ากลัว
เป็นไงภารกิจที่หนึ่ง
ง่าย ก็ได้
เป็นไงอันแรกภารกิจแรก
ก็ได้อยู่นะ
อันอื่นไม่น่ากลัวห้องเนี้ยผมพูดตรงๆอันเนี้ยห้องเนี้ยน่ากลัวสุดแล้ว อ่านว่าอะไร
เครื่องซักผ้า
อืม อืม
หลังบ้านเลยนะดีม
ห้องเครื่องซักผ้า
อ่า
ภารกิจที่สอง
ถือว่าเป็นภารกิจที่ท้าทาย
ไปหาไข่ที่ ผ้ากัน
ความกล้าของน้องๆ
โอเคอ่ะ ได้
เพราะว่าจะต้องเดินลงไปชั้นล่าง ซึ่งไปไกล จากพวกพี่ๆด้วย
ตอนที่เปิดประตูเข้าไปน่ากลัวไหม
ก็ก็น่ากลัวอยู่
เหรอ
ของแล้วก็
ใครเป็นคนวิ่งไปหยิบ
หนู
อะไรได้ทำอะไร
พอไอรีนปิดประตูปั๊บหนู running
รันนิ่งเลย แต่ไอรีนเป็นคนวิ่งเข้าไปเอาไข่ใช่ไหมเป็นคนหยิบไข่
หนูไม่ได้วิ่งหนูเดินเข้าไปปกติ
อืม
อืม
เหลืออีกสองใบ
ไม่เล่าแล้ว ภารกิจเหลืออีกกี่อัน
ภารกิจเหลืออีกสองอันอ่ะเปิดอ่านอ่านเองเลย
ไม่อยาก
อ่านได้อ่าน
ตู้เย็นสีดำ
ตู้เย็นสีดำ
ตู้เย็นนั่นไงในห้องครัวเจอภารกิจที่สามเราจะไปหาไข่ที่จะไปหาไข่ที่ตู้เย็น
ใช่หา
ไม่ลง
แรงมาก
เกาะเกาะกันไว้เกาะกันไว้
แต่มันเป็นอะไรที่แบบ
ปิดไฟปิดไฟเออได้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  ไปไปไป ไปให้ผมผม เฮ้ยไอ้เนี่ย
สีดำ ตู้เย็นสีดำเขาเปิดแช่ไว้ในตู้เย็นเหรอ โอ้โหย เย็นเฉียบเลย น้องเย็นมากทุกคนอุ้ย นี่ อะไรทำไมเย็นหนูว่าเขาต้องแช่ไว้ในตู้เย็นแน่ๆเย็นเฉียบเลย
ตู้เย็นสีดำยังไม่หมดยังเหลืออีกอันนึงนี่หว่าอีกใบนึงยังไม่จบนะมันเหลือมันเหลือไข่ใบ ฮะมันเหลือไข่ใบที่ห้องเสื้อผ้า
อันนี้อันที่สามอันนี้อันที่สามเหรอ
ยังยัง
อันนี้ไปตั้งที่เดิม
ไม่เป็นไรนี่ตั้งตรงนี้ได้ไม่เป็นไรไว้ต้องตั้งที่เดิมตั้งที่เดิมตั้งที่เดิม
ตั้งที่เดิมที่เดิมตั้งที่เดิม
ฮัลโหล ฮัลโหล แล้วทำไมใครแช่ไว้ในตู้เย็น
ใช่กู
แข็งแล้ว
Two thousand years later. Day two. Day three. A few moments later.
จะเล่าเรื่องผีไหม
ไม่เล่า
ไม่เล่า จะทำภารกิจเลยเหรอ พี่ปวดฉี่ ทำภารกิจเลยใช่ปะ
ใช่
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่บิวไปไปฉี่แป๊บนึง ไอ้ด้ากับไอรีนบีใครมาทั้งหมดเนี่ยห้องไหนน่ากลัวที่สุด
เครื่องซักผ้า
ห้องซักผ้าน่ากลัวสุด ไอ้ไอ้ด้า
เครื่องซักผ้า
ทำไมถึงที่ห้องเครื่องซักผ้ามันหลอนใช่ไหมมันเปิดเข้าไปแล้วมันดูหลอนใช่ไหม
โอ้
อ่าโอเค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 งั้นงั้นทำภารกิจต่อไปเลยไหม
สุดท้ายละ
ห้องเสื้อผ้าห้องข้างล่าง
ใช่
ตรงนี้มา
ห้องเสื้อผ้า
ไม่ คนสุดแรกจะเงียบ
มึงเข้าแผน ไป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 
ขี้เกือบแล้ว พี่บิวพี่บิวห่มผ้าให้หน่อย
มึงเอาตัวเหี้ยนี่ออกมาด้วย
เร็ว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  เอาผ้าไปเก็บผ้า
ไปสิ
เราอยู่นะนะ เข้ามาเข้ามาปิดตัวเลยโอเค เนียนปะ เนียนไหมเนี่ยเนียนเนียนเนียนเดี๋ยวกูปิดประตูปุ๊บมึงดับเลยนะ ไม่งั้นมันจะ เดี๋ยวเข้ามาเลยเข้ามา บิว บิว ปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน
何？
เซอร์ไพรส์
แล้วทำไมไม่ปิดไฟอยู่สับไปนั่งรอ แล้วคือไม่คุ้มเลยนั่งรอ มืด
น่ากลัวไหม ไหนมาเล่าดิมานั่งเล่าหน่อยนั่ง
ผีกองกอยอ่ะ น่ากลัวเลยอ่ะ
ไม่กลัวเลย
จางเลย ตัว stand stand-in ได้กว่า ได้กว่าแล้วเมื่อกี้
นี่กลัวตั้งแต่เล่าเรื่องผีแล้วนั่งสั่น
ใครไม่ปักไฟไว้หน้าห้องเสื้อผ้าคิดว่าไข่วางอยู่บนโต๊ะเลยนี่
ไม่เลยนะห้องเสื้อผ้า ห้องเสื้อผ้าพี่ปักไฟนะ
ไม่
ปักพี่ปักไฟ
เฮ้ย
ไม่ปัก
มีมี มี
มีเทียน
ไม่ได้ปัก
เดี๋ยวมัน
อ๋อเทียน
ไม่พี่เป็นคนเอาพี่เป็นคนเอาไปวางเองเลย
เทียนมันดับหรือเปล่า เออ
แต่หนูไม่เจอ
เอาแล้วไง
พี่บอล
อ๋อแล้ว
หรอ
ใครวนเข้าไปหยิบ
ไอด้า
ไอ้ด้าไม่เห็นไฟจริงๆหรอ
ตอนเข้าไปก่อนจะเข้าไปในห้องอ่ะพูดว่าอะไรปะ
ไม่ได้พูด
เอาดีๆตอนที่เข้าไปในห้องอ่ะพูดอะไรพูดอะไรก่อนหรือเปล่า
ไม่
แล้วเธอเปิดประตูเข้าไปแรงหรือเปล่า
เฮ้อ
เพราะพี่เทพเป็นคนเอาแก้วอย่างเงี้ยใส่เทียนอ่ะวางที่หน้ากระจกเลยมันอยู่หน้ากระจกใช่ไหม ใครอ่ะ
หายใจแรงนะ
ไม่เชื่อ
ไอ้ได้ไอ้ได้ลินลงลงไปดูอีกทีไอ้ลิน
งั้นเราลงลงดูด้วยกันมาเราลงด้วยกันมาพี่เทพจำได้ว่าที่วางไว้ตรงไหน
อืม
ไป มืดมากเลย
เธอเราจะไปแบบมืดๆเราจะเกาะมันเป็นขบวน
ไม่มีอะไร
ไอ้ด้าไม่เห็น
เธอเธอเบาๆนะ
เมื่อกี้พูดไปหยิบตรงไหนมา
อยู่ตรงนู้นตรงกล่องเครื่องสำอางแม่จิ๊ก
ไหนหน้ากระจกนะ
ตรงสีชมพูค่ะ
มันคือไข่บีบบีบ
เออเธอไม่ได้หยิบมาหรอไหน่ไหนเธอมาดูนี่สิตรง
ไม่ใช
ที่ตั้งไว้อย่างนี้เลย
นี้นี่ อ่ะ
แต่มันไม่ได้อยู่
อ้าว
อ่ะแล้วเมื่อกี้หยิบอะไรไป
อ่ะแล้วเธอไม่ได้หยิบไข่ไปเหรอ
หยิบตรงนู้นหยิบไข่อันนี้ไป
อ่ะแล้วเมื่อกี้หยิบตรงไหนไป
ไข่อันไหน
ตรงนี้ย้อนกล้องดูไหม
อ่ะย้อนเดี๋ยวไปย้อนดูก็ได้
เออย้อนดู ย้อนดูก็ได้เลย
แปลว่าเดี๋ยวนะแปลว่าถ้าพี่เทปตั้งตรงนี้ แล้วไข่ไม่อยู่แปลว่ามีคนหยิบไป แล้วรู้ว่าใครหยิบไป
ใครพี่บอล
สรุปสรุปดีสุดคือแอนที่ต้นสดนะ
นี่ผมภาษารอให้พี่บอลมา
น่ากลัวป่ะ กลัวป่ะ
ไอลินอะไม่ค่อยเท่าไหร่ไอ้ด้า
ไอลินรู้อยู่แล้ว จบ
ไข่ต้ม หูยอยากกิน
โอเคกันวันนี้เดี๋ยวจะต้มให้กินแล้วกันนะ
กูกินอย่างเดียวไม่สนใจใคร
สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับเฮ้อ
กูไม่รู้กูแดกอย่างเดียว กูพูดไปเรื่อย
บาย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 แล้วเจอกันนะครับ